สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ Facebook Live ผ่านเพจทั่วไทยนิวนะครับ นี่อยู่ภายในศาลานะครับการประเรียนของวัดถ้ำเขาน้อยนะครับตำบล กำเนิดนพคุณอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งแล้วกันนี่ก็หยิบมาไลฟ์สดๆกันเลยไม่ได้ใช้อุปกรณ์เสริมไม้กันสั่นอะไรไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ก็บอกว่ามีคณะศรัทธาเนี่ยมานะครับกราบไหว้ขอพรแล้วก็นำน้ำดื่มขนมนมเนยต่างๆเนี่ยนะครับ มาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะฮะ ก็มีการเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็มีเจ้าที่อสมเนี่ยนะครับ อ๋อนี่มาคัดกรองกันนะฮะตั้งจุดคัดกรองกันอยู่ ด้านล่างนี่ที่เห็นนี่ก็จะเป็นแม่ขาวกำลังจัดของที่ตั้งโรงทานนะครับ แม่ขาวมืดไหมจ๊ะ ได้อยู่นะโอเคนะ นี่ฮะเดินทางหลั่งไหลกันมาตลอดต่อเนื่องเลยจริงๆนะฮะอ้าวผมเห็นไม่ได้ก็เลยต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหน่อยไม่ได้ใช้อุปกรณ์เสริมนะภาพมันอาจจะสั่นไหวไปสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะฮะหยิบกันสดๆใส่มือเลย นี่ฮะมีการเว้นระยะห่างแล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิฉีดแอลกอฮอล์ นะครับ นะครับ วันนี้ก็พักจำวัดที่นี่นะฮะวัดเขาน้อยนะครับถ้ำเขาน้อย เวลานะครับประมาณ 18.30 น.เนี่ยโดยประมาณเดี๋ยวก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ โอ้นะฮะเดี๋ยวเดินมาดูกันหน่อย โอ้โหนี่จะบอกว่าตอนที่ไปภาคเหนือเนี่ยคนล้นหลามอ้าวภาคใต้ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะฮะ มาหลายๆจังหวัดทางภาคใต้ที่เดินมานี่ไล่ตั้งแต่ภูเก็ตมาจนตอนนี้ประจวบคีรีขันธ์แล้ว คนนี่แน่นจริงๆ แต่ก็มีการเว้นระยะห่างนะฮะเพื่อป้องกันนะครับโควิดกันด้วยนะครับนี่ แต่ละคนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันนะฮะ นะฮะคุณแม่ก็นะฮะ ไม่แข็งแรงเดินไม่ได้ใช้ไม้เท้านะฮะนี่ก็ยังมีความศรัทธามานะฮะ อ๋อนี่ฮะภาพบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศสดๆตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วนะฮะ มาให้ดูบรรยากาศกันหน่อยมือจะสั่นไปนิดนึงไม่ได้ใช้อุปกรณ์เสริมเลยนะฮะ สิ่งของต่างๆที่หลายคนเนี่ยนำมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะก็เห็นไหมฮะ นำมาจัดตั้งโรงทานทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวนี้ก็จะนำไปถวายพระนะฮะ นะครับน้ำผึ้งพระไตรนะครับชุดสังฆทาน นะครับ มีนมมียานะครับน้ำดื่มต่างๆฮะก็ถวายวัดเลย หวัดดีฮะนี่ช่องนะฮะ YouTube บ่าวถินนะฮะ
ครับสวัสดีครับผม
บ่าวถินสกลนครนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่มาติดตาม ครับได้ครับสวดพระปริตด้วยฮะพี่นันโอเคฮะพี่นันนะนี่ ก็ช่วยกันนะฮะทุกคนก็ช่วยกันเป็นจิตอาสาหมดเลยนะฮะ พี่นันจะให้อยู่สวดมนต์เย็นนะฮะเพราะมีการสวดพระปริตด้วยวันนี้นะครับ ปกติเดี๋ยวผมจะออกไปอาบน้ำแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องอยู่ก่อน ที่ดูจากสายตานี่ก็ประมาณ น่าจะเกือบ200คนแล้วนะฮะนี่ มารอกันอยู่ข้างล่างก็มีนะอยู่ข้างล่างก็เยอะเลยนะฮะนี่ฮะจิตอาสากำลังช่วยขนน้ำกันอยู่นะฮะน้ำ จัดตั้งเป็นโรงทานทั้งหมดนะฮะถวายพระทั้งหมดเลยนะฮะ นี่เมื่อสักครู่นี้ไปซื้อกระติกน้ำมาแล้วนะฮะแม่ใบที่พังนี่เรียบร้อยใบนี้ นะฮะพังไปแล้วผมไปซื้อมาเมื่อกี้นี่เพิ่งกลับมานะฮะ ชื่นใจได้เป็นเจ้าภาพกระติกน้ำ ไม้หลวงตาใช้แล้วนะฮะ คนเยอะหน้าไลฟ์สด <laughs> หยิบมาหน่อยเมื่อยมือสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพื่อแฟนเพจนะก็ยอมเมื่อยมือให้หน่อยนะครับโอ้โหเหงื่อท่วมเลยตอนนี้ บรรยากาศสดๆเลยนะฮะ 18:13 นะครับ2 ธันวาคม 2564 อยู่กันที่วัดถ้ำเขาน้อยนะครับตำบล กำเนิดนพคุณอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ หลายคนหลายท่านเนี่ยโทรมาถามผมกันเยอะเลยว่าใช้เส้นทางไหนเดินทางไหนนะฮะยังไม่ทราบนะครับ หากเราทราบเนี่ยเราจะแจ้งทันทีเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องเส้นทาง นะครับแต่เบื้องต้นนี่ก็ออกจากวัดถ้ำเขาน้อยเนี่ย นะครับก็เดินมุ่งหน้าไปทาง บ้านกูดนะฮะใช้ถนนหลวงหมายเลข4007นะครับแต่ว่าจะออก ไปทางบ้านกูดเลาะริมทะเลหรือว่าจะออกเพชรเกษมหรือว่าจะไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ บางคนก็บอกหลวงตาไปพักวัดนู้นวัดนี้แหมไปลือกันใน Facebook นะฮะแล้วก็มีการแชร์กันคนก็โหเข้าใจผิดกันอย่าเพิ่งไปเดานะฮะยังไม่มีการแจ้งเลยคนที่ดูสถานที่เนี่ยคือนู่นสองคนชุดขาวนู่น นะครับพี่นันกับพี่สุริยานะฮะ รวมทั้งผมด้วยก็ติดตามไปนะฮะพอรู้ปุ๊บเราก็จะโพสต์ทันทีในผ่านทางเพจทั่วไทยนิว แหมวันนี้ก็หลายคนก็ลือกันนะฮะ แล้วก็มีการแชร์กันนะจะบอกว่าเป็นข่าวปลอมข่าวมั่วก็ได้แล้วกันเนาะทำให้คนเนี่ยสับสนก็ฝากประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างหน้ากันนิดนึงนี่โอ้โหลูกเด็กเล็กแดงก็มาเนี่ยเดี๋ยวมาทำบุญสวดมนต์นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห นะฮะใส่หน้ากากอนามัยด้วยเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะฮะ
ถวายจากท่านนั่งลงก่อนก็ได้นะครับ ได้ครับ
โอ้ภาพจะสั่นไปนิดนึงนะฮะจริงๆแล้วแหม่ไม่น่าไลฟ์สดเลยนะเนี่ย จริงๆแล้วมันภาพไม่สวยนะฮะต้องขออภัยด้วยแต่ว่าอยากเห็นภาพบรรยากาศของความศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะฮะที่มี ต่อพระพุทธศาสนานะฮะแล้วก็เริ่มใส่ศรัทธาในหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะ อายุ73ปีท่านเดินธุดงค์ต่อเนื่องมาเกือบ10ปีนะฮะ
ตอนนี้ก็ จะได้เวลาทำวัดเย็นแล้วนะครับ ถ้าขาด
เดี๋ยวนะฮะก็จะทำวัดเย็นแล้วนะฮะ
ก็ มายกนะครับ เพื่อถวายน้ำมนต์ก่อนนะครับ
ผมอาจจะไม่ได้ถือไลฟ์สด
สุดท้าย เป็นมงคลสาธุหลวงตาจับให้แล้ว
จนจบนะฮะเพราะว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์เสริมมาเลย เห็นบรรยากาศสดๆเลยหยิบมาไลฟ์กันสดๆเลยนะใช้มือจับอยู่
ครับได้เลยครับ บทสุดท้ายได้เป็นมงคล จากนี้ไปนะครับก็ให้พวกเราน้อมจิตน้อมใจนะครับตั้งจิตตั้งใจ ร่วมทำวัดเย็นกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธแล้วก็พระภิกษุรูปหนึ่งคือท่านครูบาไก่นะครับ น้อมถือปัจจัยเป็นสิริมงคลนะครับ ทำวัดเย็นแล้วก็จากนั้นก็จะหลวงตาท่านก็จะให้ธรรมโอวาทนะครับให้ธรรมแก่พวกเราได้เป็นคติ เตือนใจสอนใจนะครับ
ภายหลังจากมีการทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วครับก็จะมีการเทศนะ
ก็ขอให้ ดิฉัน นะครับให้ถือกล้องถึงชั้นฟ้าถึงชั้นล่างเลยนะครับหลวงตาท่านบอกว่า
สนทนาธรรม นะครับกับ ญาติธรรมทั้งหลายนะฮะ
การท่องบทสวดมนต์ถือว่าเป็นสิ่ง
พรุ่งนี้เช้าเนี่ย
เป็นคำที่ดี
ตี 5:30นี่มาเลยนะครับมา
วาจาที่เป็นมงคล
รอ
พูดเสียงดังได้เลยนะครับ
ใส่บาตรกันได้เลยนะครับ มานี่ฮะมาเจอเด็กคนนี้โอ้โหนี่กำลังกินเลยนี่เป็นไงฮะปลูกฝังนะฮะให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันตั้งแต่เยาว์วัยแหมชื่นชมจริงๆ พวกนี้บิณฑบาต 5:30 มารอเลยครับ ครับผม 5:30ต้องมารอละบางทีก็ 5:50เงี้ยท่านอยู่ในวัดนี่ครับบิณฑบาตหน้าศาลานี่แหละครับ อ่ะ 5:30นะหรือจะมา 5:00ก็ได้ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆบริเวณศาลาการประเรียนของวัดถ้ำเขาน้อยนะฮะตำบล กำเนิดนพคุณอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพจทั่วไทยนิวนะฮะนำเสนออย่างต่อเนื่องเรื่องราวของความศรัทธานะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธฮะวัย73ปีนะครับ13พรรษาแล้วตอนนี้นะฮะ เดินธุดงค์ต่อเนื่องมา หลายปีนะครับ ต้นปีก็ไปภาคเหนือฮะขึ้นไปเหนือสุดแดนสยามไปจังหวัดเชียงรายผ่านสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็กลับนครพนม รอบนี้นะฮะนั่งรถไปลงที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็เดินธุดงค์จากภูเก็ตกลับสู่นครพนมเช่นเดิมนะฮะ ก็ตั้งเป้าไว้ประมาณ2เดือนกว่าน่าจะถึงนะฮะ ฝากติดตามกันด้วยดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวนะฮะเรานำเสนอเรื่องราว ความศรัทธานะฮะแล้วก็ทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ เพื่อเผยแผ่ศาสนาพุทธ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมอยู่นะครับเดี๋ยว จะนำคลิปนะฮะวิดีโอ ในการทำวัดเย็นมาลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์เสริมมานะฮะแหมใช้มือจับโทรศัพท์ถ่ายกันเลยสดๆเมื่อยมือแล้วนะฮะตอนนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวจะทำวัดเย็นแล้วนะฮะ อ้าวเดี๋ยวนั่งรอก่อนเลยนะครับเดี๋ยวทำวัดเย็นก่อนแล้วก็ค่อยถวายนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับนั่งข้างๆได้เลยครับข้างๆซ้ายข้างขวานั่งได้นะครับ โอ้นี่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรฮะอยู่หมู่ไหนครับเนี่ยแนะนำตัวหน่อยผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่สมชายพรหมแก้วหมู่3 บ้านถ้ำเขาน้อย
หมู่สาม บ้านเลยนะ
วัดถ้ำเขาน้อยนี่แหละ
อ๋อวัดถ้ำเขาน้อยเนี่ยเนาะ
แต่ชื่อหมู่บ้านปอแดง
หมู่บ้านปอแดงผู้ใหญ่บ้านยังหนุ่มอยู่เลยนะ อ้าวนี่ฮะหลวงตาจะทำวัดเย็นแล้ว อนุโมทนาบุญด้วยใครที่ดูอยู่นะฮะก็ขอให้แบ่งบุญกันไป นี่กำลังจะทำวัดเย็นแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่าน Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ